สวัสดีจ้านะฮะ เหมือนเดิมนะฮะน้าชัยนะฮะวันนี้ก็ถือว่า มาให้กำลังใจนะครับกับเกษตรกรนะฮะใน ไร่กันเลยทีเดียวนะเรามาดูกันครับว่าเก็บผลผลิตนะฮะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ไงครับเก็บผลผลิตนะฮะพริกเหลืองอินโดนะฮะก็เป็นฝันกำลังใจให้กับผู้ที่เข้ามาในโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดนะฮะส่งออกและแปรรูปน้าชัยนะปีนี้ครบเป็นปีที่4นะฮะน้าชัยขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจน้าชัยนะฮะยัง เป็นแรง ผลักดันในสิ่งที่คิดว่า หาเงินยากนะฮะพอมาปลูกพริกเหลืองอินโดก็จะสร้างรายได้ให้กับทุกคนนะฮะ4 ปีเป็นคำตอบที่ดีกับทุกท่านนะฮะพิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดนะฮะวงเล็บน้าชัยก็จะรู้ข้อมูลตั้งแต่เพาะจนปลูกและขายที่ไหนและซื้อตรงจุดใดบ้างในประเทศไทยนะ4 ปีเป็นคำตอบที่ดีให้กับทุกท่านครับ ก็ถือว่าน้าชัยชื่นใจนะฮะที่ทุกท่านนะฮะยังเชื่อใจน้าชัยนะร่วมงานกันในสิ่งต่างๆน้าชัยก็ไม่ได้ไปสร้าง ให้กับบ้านช่อง หรือกับส่วนตัว ส่วนหนึ่งนะฮะน้าชัยก็ยังเอาไปซื้อปูนและปั้นพระหลวงพ่อพันล้านแปะด้วยเหรียญบาททั้งองค์ให้นะฮะเป็นรางวัลที่เราได้เจอกัน นะว่าสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วนะฮะยังมี สิ่งที่ดีก็คือเป็นอริยทรัพย์ภายในบุญมหาศาลนะที่เกิดมาครั้งหนึ่งเราได้สร้างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแปะด้วยเหรียญบาททั้งองค์ รวมไปถึงปีนี้นะฮะวันที่ 12 จะยกเสาโบสถ์นะฮะเสาเอกและเสาโทนะฮะทุกบาททุกสตางค์ในวันนั้นก็จะสร้าง โบสถ์ขันห้าให้ทุกท่านเป็นรางวัลนะฮะก็ถือว่าวันนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ดีอีกเช่นกันเรามาดูกันครับว่าพริกเหลืองอินโด เม็ดสวยขนาดไหนลองมาดูนะฮะน้องมาส่งทางนี้ดูเลยฮะ นี่ครับ เห็นไหมจ๊ะ เก็บนะฮะวิธีการเก็บก็คือเก็บเหลืองแดงส้มนะฮะเม็ดเล็กคะเม็ดเล็กเม็ดที่เละๆนะฮะแดงๆคัดออกนะฮะ เราอย่าใส่ไปนะฮะเนี่ยอย่าใส่ไปนะฮะเม็ดเละๆนะฮะเม็ดเละๆเนี่ยครับ เนี่ยฮะเม็ดเละๆนะฮะเราก็เอาออกนะฮะเอาเหลืองแดงส้มนะฮะแดงแบบนั้นก็เอาตากแห้งซะเลยนะก็รับประกันโลละ100อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าพริกเหลืองแดงส้มเม็ดอ่อนอย่าเอามาเม็ดเขียวอย่าเอามานะใบอย่าเอามาคัดออกไปนะฮะ ก็ถือว่าเก็บง่ายๆฮะ ไม่ยากเลย นะฮะแล้วทำไม่ยากนะฮะนี่ประมาณไร่หนึ่งนะฮะเก็บก็น่าจะอยู่ที่ประมาณงวดนี้งวดที่2ประมาณกี่ร้อยโลได้เนาะ300 โลน่าจะได้นะฮะคิดว่า นะครับ กี่วินาทีแล้วหนู กี่นาที
สอง
2 นาทีนะฮะเกือบ3ยังฮะ
จ้ะ สามแล้ว
3แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมอบหนึ่งผลงานเพลงดีกว่านะตามสไตล์น้าชัยนะฮะ มา อ่ะส่งหน้า เมื่อแรงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด เพราะใจฮิตทอดบ่เศร้า หากนานยานสัญญาเก่า นัดเจ้ามาคำครึ่งใจ ยานสักเปลี่ยนไป ฮิตลายยามอายอยู่ห่าง ยานมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็นหน้าโทรหาก็บ่จับใจ ให้น้องเฝ้าขอเจ้านายแล้วอายสิเฝ้ามารอ คนต่อจอวอ หักกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความหักความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บอก อ้ายขอเวลาพบ กัน เมื่อแลงว่างบ่ อ้ายขอพอหน้าชักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามืออิ่มท้องก็บอดหานกัน ได้สบตาเป็นรางวัล หากขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอย ฟังนะฮะไม่พอก็ต้องฟังหน่อยฮะเพื่อเป็นแรงใจนะฮะการให้กับทุกท่านนะ น้าชัยก็อายคนถือโทรศัพท์เหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความสุขและความคื้นเคงนะอยากให้ทุกคนช่วงนี้นะฮะผูกคอตายกันเยอะมากผิดหวังในการทำมาหากินผิดหวังในเรื่องประกอบสัมมาอาชีพผิดหวังในการเลือกพืชนะครับทุกสิ่งอย่างผิดหวังในครอบครัวนะจึงทำให้ สภาวะการทำมาหากินก็แย่ลงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับน้าชัยก็ดีใจนะที่เลือกพืชพริกเหลืองอินโดมาเสริมรายได้เสริมทุกสิ่งอย่างเสริมความสุขเสริมในสิ่งที่ออกลมจากปากนะฮะไม่เพราะก็ทำให้ทุกคนยิ้มได้และคลายความเครียดลงนะฮะสู้ๆมันนะสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราครับสวัสดีครับ
กดดำใช่ไหมคะ?